เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน นายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมสมาชิกสภาเมืองพัทยา และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อม โครงการก่อสร้างปรับโฉมตลาดลานโพนาเกลือ เป็นตลาดอาหารทะเลสด พร้อมปิ้งย่างที่ทันสมัย ก่อนเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้ข้อมูลนายวุฒิศักดิ์ รองนายกเมืองพัทยาเปิดเผยว่า สำหรับการปรับโฉมตลาดอาหารทะเลสดลานโพนาเกลือแห่งนี้ ขณะนี้มีความพร้อมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น เรื่องน้ำไฟ ในวันนี้จึงได้มาลงพื้นที่ตรวจดูความพร้อมอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโต๊ะอาหาร ร่มที่จะมากางให้กับนักท่องเที่ยว ระบบน้ำไฟ รวมทั้งการจัดพื้นที่ให้ดูสวยงาม และเป็นไปตามระเบียบผู้ที่มาใช้บริการต้องได้รับความสะดวกสบาย และมีความสุขในการมารับประทานอาหารทะเลที่ตลาดอาหารทะเลสดแห่งนี้ เชื่อว่าจะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ดีมาก และสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวอย่างแน่นอน เนื่องจากเป็นอาหารทะเลสดที่ครบวงจร เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมอาหารทะเลสด ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่าง อาหารทะเล หรืออาหารตามสั่ง สะอาด ถูกสุขลักษณะ และทันสมัยซึ่งมีทั้งหมดจำนวน หกสิบ ล็อก ขนาด สอง เมตร คูณ สองจุดห้าศูนย์ เมตร โดยเป็นพ่อค้าแม่ค้ารายเดิมทั้งหมด ไม่มีการเพิ่มเติมพ่อค้าแม่ค้ารายใหม่ เมืองพัทยาดำเนินการด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ซึ่งจะมีการยื่นเอกสารยืนยันตัวตนของพ่อค้าแม่ค้าทั้ง หกสิบ ล็อก พร้อมชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบ และค่าธรรมเนียมต่างๆ ในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานอกจากนี้จะทำการรื้อถอนเสายางจราจรล้มลุก บริเวณร้านค้าขายอาหารทะเลปิ้งย่าง ข้างบ้านพักในอำเภอ เพื่อทำเป็นจุดจอดรถขึ้นลงสำหรับรถตู้และรถบัสของนักท่องเที่ยว ซึ่งถือเป็นการจัดระเบียบภาพรวมของตลาดลานโพนาเกลือทั้งหมด เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และลดความแออัดของการจราจร อย่างไรก็ตามคาดว่าจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในต้นเดือนมิถุนายนนี้ เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาเลือกซื้ออาหารทะเล พร้อมนั่งพักผ่อนรับประทานอาหารทะเลปิ้งย่างในบรรยากาศชิลๆ สะอาด ถูกสุขลักษณะ ทันสมัย สร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น เพื่อภาพลักษณ์ที่ดี และยังเป็นการส่งเสริมให้เป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอย่างยั่งยืนต่อไปอีกด้วย
สำหรับบริเวณตรงนี้ ค่ะความก้าวหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือตลาดอาหารทะเลสดที่เราจะเปิดดำเนินการประมาณสักปลายเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนนะครับวันนี้ก็มาดูลงดูความพร้อมอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของ เล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโต๊ะอาหารเรื่องของเต็นท์ไอ้ร่มที่จะมากางให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็เรื่องน้ำเรื่องไฟนะครับแล้วก็เรื่องของการการพื้นที่อะไรต่างๆให้ให้ดูสวยงามแล้วก็ให้เป็นเป็นไปตามระเบียบหมายความว่า คนที่มาแล้วเนี่ยต้องได้รับความสุขสบายแล้วก็มีความสุขในการที่จะมาอาหารทะเลในวันนี้ในในครั้งนี้นะครับผมผมคณะสมาชิกแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องทำมาเนี่ยก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่รองรับนักท่องเที่ยวได้ดีมากเพราะเนื่องจากว่ามันจะเป็นศูนย์รวมไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างอาหารทะเลหรือว่าพวกอาหารตามสั่งอะไรจะอยู่ที่นี่หมดทั้งหมดนะหกสิบล็อกนะครับแล้วก็เป็นแม่ค้าเก่าทั้งหมดนะครับจะไม่มีการเพิ่มเติมอะไรนะครับนี่ขอยืนยันนะครับว่า เราทำด้วยความโปร่งใสทุกอย่างนะครับแล้วก็วันที่หกพฤษภาเนี่ยเราก็จะเชิญแม่ค้าทั้งหมดเนี่ยไปแสดงตัวตนที่เมืองพัทยานะครับพร้อมทั้งยื่นหลักฐานในการแสดงความเป็นเจ้าของเต็นท์นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการเก็บค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆซึ่งต้องเสียตามตามตามระเบียบนะครับก็ไม่ได้ว่าเป็นการเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็จุดนี้ที่เป็นน่าจะเป็นจุดที่น่าจะดีนะครับสำหรับผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการ อาหารทะเลแล้วก็ปิ้งย่างนะครับบริเวณนี้ครับเราจะมีที่นั่งให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามายืนออกันอย่างเดียวนะครับครับผม
ท่านรองคะบริเวณตรงนี้ณตอนนี้ยังติดขัดปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างคะที่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดให้บริการ
คือเราก็เรียกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพียงแต่ว่าเราเรื่องน้ำเรื่องไฟนิดนึงก็ขอเวลานิดนึงเพราะเราต้องใช้บริการจากหน่วยงานอื่นที่เข้ามาดูแลตรงนี้นะครับแต่ว่าคาดว่าไม่เกินมิถุนาต้นมิถุนาเนี่ยได้ได้ได้เปิดใช้แน่นอนครับ ครับผม
ในส่วนคนที่จะมาใช้บริเวณใช้บริการบริเวณตรงนี้ทั้งนักท่องเที่ยวและประชาชนเนี่ยค่ะเรามีจุดรองรับเรื่องของที่จอดรถยังไงบ้างอะคะ
อ๋อตรงนี้มันก็จะมีบางส่วนที่จอดรถได้นะครับสำหรับคนที่มาใช้บริการลานโพนะครับส่วนส่วนที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวหรือรถตู้เนี่ยเราอาจจะให้ใช้บริการตรงข้างบ้านนายอำเภอนะครับตรงนั้นซึ่งตรงนั้นเนี่ย จะเหมาะเพราะตรงนั้นต้องย้ายเข้ามาในนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็จริงๆแล้วรถตู้อะไรนี่ก็ขึ้นทางที่จอดรถไม่ได้เราก็จะให้จอดตรงนั้นบริเวณนั้นนะครับผม ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับแล้วก็ ในการจัดระเบียบครั้งนี้จะจัดทั้งหมดเลยนะครับภาพรวมลานโพทั้งหมดแม้กระทั่งเรื่องของ ตลาดที่อยู่ด้านหน้านะครับตรงนั้นนะเราก็จะปรับปรุงใหม่หลังจากที่เราปรับปรุงตรงนี้เสร็จแล้วก็จะให้ดูสวยงามครบบริบูรณ์ใครว่ามาเที่ยวลานโพมาช้อปปิ้งมากินอาหารเนี่ยก็จะมีความสุขเลยนะครับผม
เรื่องของความสะอาดนะคะเรามีการจัดบริหารจัด
อ๋อทุกอย่างเนี่ยเราจะมีความพร้อมในการจัดเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลคอยเช็ค คอยตรวจความสะอาดอะไรต่างๆแล้วก็ขยงขยะเนี่ยเราก็จะดูให้ดีไม่ให้มีการทิ้งลงทะเลนะครับก็เราได้กำหนดกันไว้หมดแล้วนะครับก็คงจะมีความพร้อมแล้วครับผม